ให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวส่องให้ส่องให้เออ
ขอคำที่สามก่อน เดี๋ยววันนี้จดครบสี่คำได้เอาไปจีบสาว
<laughs> น่ารักน่ารัก
อุ้ยขำอยู่ด้วยขำอยู่ด้วยแอบ
เออผมรู้ขำอยู่ ผมเนี่ยไม่ต้องดูผมก็รู้
나 끌고 나 끌고.
คำต่อไปคำต่อไปเนกุ้ง
ตอนนี้
กุ้งโก
ตอนนี้ very lovely Fre and Charlie very lovely Fre and Sangmon Charlie <laughs> lovely.
ก็เอาแค่นี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้แบบสั้นๆง่ายๆ แต่ว่าแบบมีอะไรแอบแฝงอยู่ในใจ
อ่าต่อมา
또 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 다른 거 재밌는 거 재밌는 거.
뭐 있노 있노.
No, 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 Charlie ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขออีกทีหนึ่งแพร
Don't try, don't try.
ยิ้มอะไรอยู่
웃고 있지? 지금 가민아. 아, 지금 통역하고 있어, 통역.
웃고 있지?
가민이 웃고 있지?
가민이 웃고 있지?
Yes, I'm smile.
ยิ้มไม่หยุดยิ้มไม่หยุด
อ่าให้อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอันนี้ขอจด อันนี้ขอจดเลย
อยากได้คำว่าอะไรเดี๋ยวแปลให้ค่ะ
คำนี้เลย อาบน้ำบ้างนะ
อาบน้ำบ้างนะ
아, 우리가 아까 배웠던 거 한번 가민이
이거 해야 샤워 좀 해.
샤워 좀 해.
샤워 좀 해. อาบน้ำบ้างนะ
샤워.